ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อพัทยปัญญาจ้ะ อยู่บ้านท่าเรือ บ้านเลขที่ 31 หมู่ 3 ตำบลนาเชือก อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละจ้ะ
อายุเท่าใดแล้วค่ะปีนี้
24 ย่าง 25 ปีจ้ะ
สุขภาพเป็นหยังมาค่ะ
เป็นต้ออยู่ตานี่แหละจ้ะ มันนูนใหญ่ขึ้นมา
เม็ดใหญ่เลยแม่นบ่คะนี่
แม่นจ้ะ ปวด มันเป็นเบ้าตาสีดำเลยแหมจ้ะ ที่แรกๆมันดำเลย ดำคล้ำเลยจ้ะ
โอ้ ขุมตาดำเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นจั่งใดบัดนี้ค่ะ เป็น
บัดนี้เลยมากินยาหมอให้มามันก็บ่เซาแหมจ้ะ แม่นเลยมา
เป็นมาแต่โดนไปค่ะ
ประมาณ 4-5 เดือนจ้ะ
4-5 เดือนเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปหาหมอแล้วก็บ่เซา
จ้ะ แม่นจ้ะ ไปหาหมอแล้วมันก็บ่เซา ก็เลยมากินสมุนไพรเนี่ยจ้ะ กินอาหารเสริมวียอนเซ่ กินอาหารเสริม
อาหารเสริมผู้ใดมาแนะนำค่ะ
แม่นจ้ะ แม่จ้ะ แม่กินยาอยู่แล้วจ้ะ แม่กินอาหารเสริมอยู่แล้ว แม่ทองดีจ้ะ แม่ทองดีแนะนำให้กิน
แม่ทองดีแนะนำให้กินก็เลยกิน
แม่นแม่นจ้ะ
กินแล้วอาการเป็นจั่งใดค่ะ
มันหายไปเลยแหมจ้ะ บ่ได้กินหลายมื้อเดะ 2-3 มื้อหนึ่งมันก็หายไป บ่รู้เมื่อแหมจ้ะ มันหายไปเองเลย มาส่องกระจกเบิ่งมันหาย
อันเป็นต้อเม็ดใหญ่ๆนะกิน2-3มื้อมันหายไปเลย
แม่นจ้ะ มันบ่ได้สังเกต บัดนี้มันเซาปวดแหมจ้ะ เลยบ่สังเกตมันเลยหายไปเลย มาเบิ่งอีกทีหนึ่งมันหายไปเลยแหมจ้ะ
หายไปเลย
แม่นจ้ะ
โอ้
จ้ะ
คือว่าเห็นว่ามันเป็นขานำบ่ขาเป็นหยังค่ะ
เป็นขานำจ้ะ ขาเป็นแผลเนี่ยจ้ะ เต็มเลย
ขาเป็นแผล
มันก็ยุบลงจ้ะบัดทีนี้ มันก็ยุบลง มันก็แห้งลง แห้งลง
มันเป็นหลายอยู่บ่ค่ะ
เป็นหลายจ้ะ เป็นทั้งสองขาเลย นำหลังนำ อันนี้ก็มีอยู่แต่ว่าก็อยู่ขาหลายจ้ะ
กินไปจักกระปุกแล้วค่ะนี่
5-6 กระปุกแล้วจ้ะ
5-6 กระปุก
จ้ะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้น
จ้ะ ดีขึ้นหลายเติบอยู่จ้ะ
แผลก็แห้งเนาะ
แม่นจ้ะ
มีหยังอยากฝากคนที่เป็นคือเราบ่ค่ะ
จ้ะ ถ้าผู้ใดเป็นอาการแบบจั่งซี้ก็กินอาหารเสริมของวียอนเซ่เด้อจ้ะ บริษัท อยู่สุขจ้ะ จ้ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทอยู่สุขจ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ